สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ของใช้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า เครื่องนวด2ระดับนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นเครื่องนวด2ระดับยังไงนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยคลายเส้นแก้ตะคริว ท้องผูกปวดน่องปวดเข่าปวดหลัง ปวดไหล่ปวดต้นคอป้องกันนิ้วล็อกอัมพฤกษ์อัมพาตมันทำไมถึงพิเศษได้ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันดีจริงหรือไม่นะครับ อันเนี้ยคือสินค้าเขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาของคนไทยไทยประดิษฐ์นะครับ จุดเริ่มต้นมันผมว่ามันน่าจะมาจากทางภาคเหนือนะครับ เพราะว่าดูจะมีขายทางภาคเหนือเยอะ ถ้าให้เดาก็ในยุคต้นๆที่ออกมาขายเนี่ยอาจจะเป็นของประเภทสินค้าโอท็อปของฝากนักท่องเที่ยว ที่ไปเที่ยวทางภาคเหนือนะครับ แล้วต่อมาภายหลังก็ได้รับความนิยมนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแท่นยืนนะครับ เป็นแท่นยืนแก้ปวดเมื่อยนะครับ เขาบอกว่า มันจะช่วยคลายปวดเมื่อยได้เนี่ยตั้งแต่ขา ขึ้นมาที่น่องที่เอวที่หลัง ไปจนถึงคอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้1แผ่น นะครับ วิธีการใช้นะครับ เขาบอกว่าควรจะสวมถุงเท้า หรือรองเท้าผ้าใบเพื่อป้องกันการเจ็บเท้าและกันลื่น สามารถวางแท่นยืนไว้บนเสื่อหรือพรมเพื่อความมั่นคงนะครับ ตัวแท่นยืนนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ไม้แผ่น1แผ่นนะครับ ข้างบนแล้วก็1แผ่นข้างล่าง เคลือบแลกเกอร์มาอย่างดีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ บังส้นเท้าไม่ให้ส้นเท้าเราไหลลงไปนะครับ ก็จะหุ้มกำมะหยี่นะครับ จะได้เป็นแผ่นไม้2แผ่น นี่เมื่อประกอบออกมาแล้วก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ขึ้นไปยืนข้างบนตรงนี้ ยืนข้างบนตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ ตรงนี้ มันจะชันขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยืนแบบนี้แล้ว ยืนจนชินแล้วนะครับ มันก็จะมีบานพับ จะประกอบด้วยบานพับตรงนี้2แล้วก็ ตรงนี้อีก1นะครับ ถ้าเกิด ใครจะเอาไปประดิษฐ์ตามแบบก็ น่าจะทำได้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ปัจจุบันนี้นะครับอยู่200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ เป็นไม้เต็มแผ่นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ เราต้องขึ้นไปยืนประมาณ5นาทีนะครับ อันนี้ ก็ควรจะสวมถุงเท้าแต่ว่าเขามียางกันลื่นมาให้ยางนี้ก็ประมาณครึ่งเซนความหนาประมาณครึ่งเซน ทรงตัวบนแท่นครั้งละ 3-5 นาที ไม่ได้บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องทำกี่ครั้งนะครับสามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้บำบัดอาการปวดเมื่อยของร่างกายต่างๆตั้งแต่น่องเข่าสะโพกเอวหลังไหล่ต้นคอนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย คนที่นั่งทำงานนานๆคนที่ขับรถนานๆนะครับคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงนานๆเส้นสายจะคลายแล้วก็เลือดลมจะไหลดีขึ้นโอ้โหคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะรู้สึกยังไงนะครับเวลาขึ้นไปยืนแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับถ้า ล็อกไม่ดีหรือว่ามันเริ่มชำรุดเนี่ยมันอาจจะ หล่นลงมาได้นะครับ ขึ้นไปยืนนะครับขึ้นไปยืน มันรู้สึกโยกเยกโยกเยกยังไงไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนที่เราขึ้นไปยืนนะครับก็ จะไม่ได้รู้สึกทรมานอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับการที่เรา ไปออกกำลังกายยืดเส้นด้วยตัวเอง อย่างเช่นเราทำท่ากายบริหารยืดเส้นเนี่ย มันจะรู้สึกทรมานตัวกว่านี้นะครับอันนี้จะรู้สึกตึงๆที่น่องนะครับจะรู้สึกตึงๆที่น่องเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องเอวเรื่องหลังเรื่องหัวไหล่เนี่ยจะไม่รู้สึกตึงขึ้นมาถึงไม่ได้ตึงขึ้นมาถึงนะครับ แต่เขาบอกว่ามันจะผ่อนคลายได้ทั้งหมดการดึงที่น่องตรงนี้นะครับ แล้วแขนของเรานะครับสามารถที่จะ ออกกำลังกายบริหารอะไรต่างๆไปได้ด้วยนะครับในช่วง 3-5 นาทีที่เราขึ้นมายืนทรงตัวบนนี้ครับและนี่ก็คือไอ้ที่เขาเรียกว่าเครื่องนวด2ระดับนะครับนี่1ระดับ1ระดับ2นะครับเครื่องนวด2ระดับเพียงแค่ไปยืนให้น่องตึงเท่านั้นนะครับกลายเป็นเครื่องนวดไปเลยเครื่องนวดได้ทั้งตัวเลือดลมไหลเวียนอีกต่างหากโอ้โห คุณสมบัตินะครับน่าสนใจมากๆนะครับแล้วราคาไม่ได้สูง ก็ลองใช้ดูถ้าเกิดว่ามันดีก็โอเคนะครับถ้าเกิดเรานั่งเหยียดขาแล้วก็ก้มโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อดึงเท้าปลายเท้าขึ้นมาเนี่ยถ้าคนไม่เคยคนไม่ชินเนี่ยก็จะทำยากลำบากมากแต่ขึ้นไปยืนบนนี้แค่ตึงน่องนิดหน่อยนะครับแต่ว่าได้การบริหารคล้ายๆกันนะครับโอเค เอาละครับถ้าเกิดสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับตัวนี้ราคา200กว่าบาทเองนะครับ200กว่าบาทมีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะครับพิมพ์คำว่า แท่นยืนก็ได้แท่นยืนแก้ปวดเมื่อยอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้แท่นยืนแก้ปวดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ